ทนความคิดถึงไม่ไหว พี่เวียร์บอกคิดถึงผู้สาวเบลล่าเป็นภาษาอีสาน ทำแฟนๆ เหม็นทั้งไอจี คบหากันมานานกว่า แปด ปีแล้วสำหรับคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีแคมเปญ ยิ่งช่วงนี้ความหวานยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวัน แถมวางแผนถึงเรื่องแต่งงานในอนาคตแล้วด้วย ส่วนจะได้ยินข่าวดีเมื่อไหร่นั้นก็ต้องติดตามและลุ้นกันต่อไปจ้าล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆ เลี่ยงกันทั้งไทม์ไลน์กับโมเมนต์ไอเวียร์คนหล่อพรั่งพรูความในใจเป็นภาษาอีสานบอกคิดถึง ทำเอาแฟนคลับเอ็นดูผู้บ่าวเวียร์ที่แอบบ่นเบาๆ คิดฮอดผู้สาวเบลล่าแน่ๆ โดยมีแฟนคลับอาสาแปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายๆว่าจะทำยังไงดี งานก็เยอะ จะแอบไปไหนก็ไม่ได้ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดตอนนี้คือ คิดถึง รอดูโทรศัพท์ด้วยนะ ถ้าเห็นสายไม่ได้รับก็คือ พี่คิดถึงนะ งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆ โก่งคออ้วกแทบไม่ทัน ทนไม่ไหวเลยต้องขอแซวสักหน่อย หวานไปแล้วเฮีย ถ้าจะขนาดนี้แต่งงานโลด ชอบพี่เวียร์พิมพ์เป็นภาษาอีสานไม่ลืมบ้านเกิดของตัวเอง โทรหากันเลยจ้า ถ้าจะคิดถึงกันขนาดนี้ อาการคลั่งรักไอเวียร์ว่าสั้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ